กระเป๋าสตางค์ใบสั้นรุ่นท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งการเงิน โชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย ลงยันพลังตัวเลขชุด 4289 เสริมในเรื่องของการเงิน 6395 เสริมในเรื่องของโชคลาภ ยันพลังตัวเลข 16 ตัว มีชุดกุเลขตระกูลมหาเสน่ห์ 2 ชั้น เสริมในเรื่องของการเงิน การงาน ค้าขาย และเสน่ห์เมตตา ด้านบนเสริมความเป็นมงคลด้วยยันพลังตัวเลข ชุดคู่เลขโชคลาภ กระดุมยิงเลเซอร์เครื่องหมาย infinity หางซิปลงพุทธคุณตัวนะ หัวใจพระเจ้า 5 พระองค์ และยันพลังตัวเลข 9 ตัวเป็นชุดคู่เลขมหามงคลแห่งโชคลาภ บูชาได้ในราคาใบละ 829 บาท ฟรีค่าจัดส่ง ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทาง ถ้าเป็นการโอนเงินจะได้รับของแถม 2 อย่าง หลังจากที่ลูกค้าได้รับกระเป๋าสตางค์ไปจะมีเคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินส่งให้ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของปีชง เก็บเงินไม่อยู่ หรือใช้กระเป๋าสตางค์มาแล้วหลายแบรนด์ไม่เห็นผลรบกวนบอกด้วยนะคะ จะมีเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์ญี่ปุ่นส่งให้ ซึ่งเคล็ดลับนี้มีลูกค้าหลายพันคนกลับมารีวิว